สวัสดีครับ คืนนี้นะครับ เราพามาหาเห็ด อำเภอปากท่อนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสนามกอล์ฟดราก้อนฮิลนะครับ ต้นนี้นะครับเขาเรียกว่าปงป่านะครับ สวยงามนะครับ ถ้าไปประดับอยู่ตามบ้านนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ ปงนะครับ ปงป่านะครับ มันจะมีหัวนะครับเนี่ย หัวมันนะครับเนี่ย พอลงกระถางแล้วมันจะสวยมากเลยนะครับเนี่ย มันก็หาไม่ยากนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจับหรือเปล่า บางทีเจอต้นเล็กๆก็ขุดไปนะครับ ไปปลูกไว้ตามบ้าน แต่มันก็ไม่ค่อยรอดนะครับ ถ้าเราเอาไปเราไม่ดูแลให้ดีนะครับ ไม่สนใจไม่รดน้ำมันก็ไม่ค่อยจะเป็นนะครับ อันนี้เป็นกระเจียวนะครับ นี่เขาเรียกว่าต้นกระเจียว แต่ดอกยังไม่ออกนะครับ เรามาดูยานพาหนะ โอ้โห วิบากนะครับ เราเป็นคอวิบากนะครับ เราก็ต้องเอาวิบากมานะครับนี่อันนี้ของเพื่อนนะครับ อันนี้ของผมนะครับ นี่นะครับ รถแรงประจำหมู่บ้าน <laughs> เราก็เดินช่วยกันดูวันนี้ครับ นี่นะครับ เดินป่านะครับ ต้นอะไรนะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ หัวมันนะล่ะ กำลังจะขุด ถ้าใช่ก็คือหัวจะคล้ายๆมันสำปะหลังนะครับ จริงๆเขาเล่นยอดแดง นี่นะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับไก่ชนนะครับ เวลาตีไม่ให้แตกนะครับ ไม่ให้เลือดออกไม่ให้แตกนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะทราบนะครับเนี่ย นี่นะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับนี่ สุดยอดนะครับ การเดินป่าของเราคืนนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูหัวมันนะครับ นี่นะครับ จะคล้ายๆหัวมันสำปะหลังนะครับ คนที่ชอบเรื่องเหนียวๆนะครับ จะรู้จักนะครับต้นนี้ แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดนะครับที่มีความรู้นะครับ ช่วยบอกนิดนะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็เจออีกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่า บุกน้ำผึ้งนะครับ นี่ กินได้นะครับ ย่างเนื้อนะครับ พอหมาดๆนะครับ แล้วก็แกงส้มใส่เนื้อย่างโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ บุกน้ำผึ้งนะครับ นี่ ลำต้นประมาณเต็มที่ก็ไม่เกินนิ้วก้อยนะครับ อันนี้กินได้แล้วนะครับ นี่ นะครับ นี่ กินได้นะครับ นี่นะครับ นี่ ต้องทำเป็นด้วยนะครับ ปอกเปลือกนะครับ แกงนะครับ ส้ม ใส่เนื้อย่างสุดยอดนะครับ บุกน้ำผึ้งนะครับ เจออีกแล้วนะครับ นี่นะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่าต้นอะไรนะครับ แต่บางท่านนะครับ เห็นใบเห็นน้ำก็รู้แล้วนะครับ อันนี้คือต้น30นี่นะครับ เป็นยาชั้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดหัวให้ดูเลยนะครับ หัวเหมือนกระชายเลยนะครับ เป็นพวงๆเลยนะครับ ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ หัวจะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ดูเลยนะครับ ต้น30เป็นยานะครับ นี่นะครับ ว่าน30นะครับ นี่หัวยังไม่ค่อยออกนะครับ ยังเป็นรากอยู่นะครับ ถ้าหัวออกจะเหมือนกระชายเลยนะครับ
ไม้หรือ
เดี๋ยวถ้าเจอยังไงนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิป ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ กันนะครับ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ จากช่างนุ้ยนะครับ